สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกจัดไป BK8 ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้สนใจแอดไลน์ BK8 New สำหรับข่าวต่อมาครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพร้อมทุ่มเงินสร้างทีมแบบเต็มที่โดยที่ทัพปีศาจแดงครับซึ่งตอนนี้นะครับเล็งอีกหนึ่งเป้านั่นก็คือกอนซาโร รามอสครับกองหน้าฟอร์มร้อนแรงมาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ2เดือนมกราคมนี้ รามอสโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นครับในฤดูกาลนี้พร้อมตะบันไปแล้วทั้งหมด14 ประตูกับ 6 แอสซิสต์ครับจากการลงสนามเพียง 21 นัดเท่านั้นให้กับเบนฟิก้ารวมทั้งยังซัดแฮตทริกช่วยโปรตุเกสแล้วก็สามารถเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์นะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายได้ ESPN ครับสื่อดังระดับโลกครับรายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้ครับแสดงความสนใจอยากได้ตัวของรามอสมาเสริมทัพในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับแต่กระนั้นพวกเขายังไม่ได้เปิดการเจรจาในช่วงที่ผ่านมาเลยครับ ในขณะเดียวกันเทนฮากเองนะครับซึ่งต้องการหน้าเป้าใหม่นะครับหลังจากที่แยกทางกับโรนัลโดตัดสินใจไปแล้วนะครับก็ถือว่าเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในขณะที่รามอสเองแมนยูพิจารณาแล้วว่าเขามีความเหมาะสมอย่างยิ่งยวดครับในการเป็นทายาทสืบทอด CR7 ต่อไปหลังระเบิดฟอร์มในแมตช์ถลุงสวิตเซอร์แลนด์ 6-1 และก็ศักยภาพของเขานั้นสามารถช่วยพัฒนาได้อย่างรวดเร็วและก็ต่อเนื่องอีกด้วยครับอันนี้น่าสนใจมากๆเอาล่ะนี่คือการเปลี่ยนข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ